สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ทำวิดีโอสำหรับโครงการรับทรัพย์นะคะ เป็นโครงการของเราเองบ้านหลังใหญ่มาก มีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกของเราจะมีขนาดที่กว้างขวางและใหญ่โตมาก เดี๋ยวถ้าเราถ่ายวิดีโอด้านนอกเสร็จยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายด้านในให้ดูนะคะ
สองห้องนอนสองห้องน้ำ
รูปทรงสวยค่ะ
สองห้องนอนสอง
พื้นที่กว้างขวางมาก
สองห้องนอนสองห้องน้ำบอกเขาไปเลย
มีโรงรถให้ในตัวค่ะ
ถ่ายถนนลาดยางหน่อย
ด้านหน้าทรงสวยบ้านจะหรูมากจะมี
เรียน
หน้าต่างบานยาว รูปทรงสวยและใหญ่โตค่ะ พื้นที่หน้าบ้านจะกว้างนะคะ สามารถต่อเติมได้สำหรับ คนที่อยากได้บ้านบางคน ภายในบ้านเราก็ฟางฝางอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะต่อนอกบ้านก็สามารถต่อเติมได้
อ่ะพอ